เข้าใจความหมาย Design Thinking สร้างนวัตกรรมใน ห้า ขั้นตอน Design Thinking หรือการคิดเชิงออกแบบ ชื่อเต็มๆก็คือ Human Center Design Thinking เป็นกระบวนการคิดเชิงออกแบบที่อาศัยมนุษย์เป็นศูนย์กลาง ดังนั้นจึงต้องอาศัยการ Empathy ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างนวัตกรรม โดยการเข้าใจปัญหาของลูกค้า เข้าใจลูกค้า และคิดนอกกรอบแล้วลงมือทำ โดยจะประกอบไปด้วย ห้า ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง Empathize หรือ Empathy ก็คือการเข้าใจปัญหา ซึ่งเราเนี่ยจะใช้เวลาไปกับขั้นตอนนี้มากที่สุด เพื่อที่เราจะได้เข้าใจลูกค้าจริงๆ สอง Define คือการกำหนดปัญหาให้ชัดเจน โดยการแก้ไขปัญหาที่ Impact มากที่สุด เราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องแก้ไขปัญหาทุกๆเรื่องให้กับลูกค้าค่ะ สาม Ideate ก็คือการระดมความคิด เป็นการคิดนอกกรอบ สร้างไอเดียเยอะๆในเวลาสั้นๆ ให้เหมือนกับการเก็บทรัพยากรไอเดียเอาไว้ค่ะ Prototype เลือกไอเดียมาสร้างแบบจำลอง ว่าเราจะแก้ไขปัญหานั้นด้วยวิธีไหน และสุดท้าย Test คือการทดสอบ solution นั้นจริงๆ เพื่อรับ feedback จากลูกค้าและปรับปรุงเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ